สวัสดีครับผมกันต์เชียงใหม่นะวันนี้มาดูเป็นเหรียญพ่อขุนเม็งรายมหาราชนะครับรุ่นแรกปี 2496 หลังพระพุทธนะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เคยพบเจอมีเนื้อเงินด้วยนะครับค่อนข้างยากด้านหลังก็จะเป็นพระพุทธคล้ายๆของเหรียญหลวงปู่เผือกนะครับแบบนี้เลยนะถ้าเป็นหลังยัน5ไม่เล่นนะครับเล่นหากันหลักร้อยต้นๆ100-200เองนะครับ ก็จะ มีให้ชม4เหรียญนะนี่สภาพ ไม่สวยนะแบบนี้อยู่หลักพันต้นๆนะครับไม่ได้แพงนะประมาณพันกว่าบาทนะครับพันบวกลบอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า ชัดมากชัดน้อยนะครับก็ดูหูเจาะนะประมาณนี้เลยนะผ่านการใช้ ส่วนเหรียญสวยเนี่ยกระไหลทองก็อยู่ ประมาณหมื่นบวกลบนะครับหมื่นบวกลบอยู่ที่ว่ากระไหลเต็มมากเต็มน้อยนะครับหลายๆพันหมื่นบวกลบอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีแยกเอวเล็กเอวใหญ่อะไรเงี้ยนะครับแต่ก็อย่าไปซีเรียสนะครับก็ดูความสวยเป็นหลักแล้วกันนะครับ แต่ส่วนมากก็จะพบเจอก็จะเปิดนะครับ เปิดมากเปิดน้อยนะครับ ก็จะน้อยองค์นะที่จะแบบเต็มๆนะนี่ก็มาดูขอบตัดนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ทันก็แคปไว้นะครับ นี่เป็นยุคประมาณ 2,500 บวกลบมานะครับ2496 นะครับ นะครับอันนี้เหรียญไม่ค่อยสวยนะครับ ใครมีก็ลองส่งรูปมาดูได้นะยินดีรับเช่าทุกสภาพนะครับขอให้ ดูแล้วชอบนะครับรับเช่าแน่นอนนะครับก็เป็นพระที่มีราคานะครับ นี่ ให้ชม ก็ต่างสภาพกันนะครับ ราคาก็ค่อนข้างต่างกันพอสมควรเลยนะสวยกับไม่สวยเนี่ยต่างกันเยอะนะครับเยอะมากๆนะครับหลักพันต้นกับ หลักพันปลายถึงหมื่นกว่าเนี่ยนะครับ ใครมีก็ส่งรูปมาดูได้นะ Line @Guncm นะครับยินดีรับเช่าเฉพาะหลัง พระพุทธอย่างเดียวนะครับขอบคุณครับ